สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 ของหุ้น PTT นะครับหรือว่าบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ในที่สุดนะครับงบการเงินของหุ้น PTT ในไตรมาส 2 ปี 63 ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหุ้น PTT เองก็เป็นหุ้นที่ผมลงทุนแบบ DCA แล้วก็ทำเป็นคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ดังนั้นพองบออกก็เลยอยากจะเข้าไปอัปเดตก่อนว่างบจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อไตรมาสที่ผ่านมานะครับก็คือไตรมาส 1 ปี 63 งบการเงินของหุ้น PTT นะครับก็ต้องเผชิญกับการขาดทุนนะก็ขาดทุนไปถึง 1,554 ล้านกว่าบาท หรือคิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นนะครับก็คือ 6 สตางค์ต่อหุ้น อันนี้คือในส่วนของงบการเงินในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับ ส่วนงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยอยากจะบอกว่าผมก็เข้าไปดูในหลายสำนักนะครับเขาก็มีการวิเคราะห์กันออกมานะก็ต่างๆนานานะครับโดยรวมก็จะมองว่างบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 ของหลายๆบริษัทน่าจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นผลพวงมาจากวิกฤตที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าปัจจัยระยะหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มนิ่งแล้วแต่คำว่านิ่งเนี่ยคือมันไม่ได้หมายความว่ามันจะดีขึ้นมันนิ่งก็คือมันก็ไปแบบนิ่งๆไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้แย่ลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมมันก็อาจจะดีนะเพราะมันไม่ได้แย่ลง แต่มันก็อาจจะไม่ดีตรงที่ว่ามันไม่ได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับในส่วนของหุ้น PTT นะครับเราก็อาจจะสังเกตได้จากบริษัทย่อยหรือว่าหุ้นลูกของกลุ่ม PTT นะครับก็มีการเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วบางบริษัทก็อาจจะยังติดลบอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ติดลบน้อยลงแล้วบางบริษัทก็ฟื้นตัวมีกำไรนะครับเพิ่มขึ้นมาซึ่งส่วนนี้แหละครับมันก็ส่งผลมาที่บริษัทแม่อย่าง PTT ด้วยนั่นเองนะครับและไฮไลท์ที่น่าสนใจของหุ้น PTT ก็น่าจะเป็นบริษัทลูกของเขานะครับอย่าง PTTOR ที่กำลังจะเข้ามา IPO ในตลาดหลักทรัพย์ไทยของเรา ผมมีโอกาสได้เข้าไปอ่านรายงานการประชุมที่ผ่านมานะครับของหุ้น PTT ก็พบว่านะครับหุ้น PTTOR เนี่ยได้รับความสนใจจากผู้คนที่เข้าไปประชุมค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่ามีการถามถึงหุ้น PTTOR ค่อนข้างหนาอยู่เหมือนกันนะครับ คำถามส่วนใหญ่ที่ผมเข้าไปอ่านเจอนะครับก็จะถามว่าหุ้น PTTOR เนี่ยจะเข้ามาIPO ในตลาดหลักทรัพย์ไทยของเราเนี่ยวันไหนช่วงไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือผู้ที่ถือหุ้น PTT เนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ซื้อหุ้น IPO ของหุ้น PTTOR หรือเปล่าซึ่งคำตอบนะครับก็มีอยู่ในรายงานการประชุมแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปหาดาวน์โหลดอ่านได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะถือหุ้น PTT นะครับก่อนที่มันจะขึ้น XM ก็น่าจะได้รับเอกสารไปอ่านนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเปิดอ่านดูได้นะ คร่าวๆนะครับที่ผมเข้าไปอ่านดูนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะมีการจัดสรรหุ้น IPO PTTOR นะครับให้กับผู้ถือหุ้น PTT อยู่ที่ประมาณไม่เกิน300ล้านหุ้นนะครับก็ไม่รู้นะครับว่ามันน้อยหรือมันมากนะถ้าเทียบกับจำนวนหุ้นทั้งหมดของหุ้น PTT นะครับ จำนวนหุ้นทั้งหมดของหุ้น PTT เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28,000 ล้านกว่าหุ้น แล้วก็สิทธิ์ในการเข้าไปซื้อหุ้น IPO ของหุ้น PTTOR เนี่ยเขาจัดสรรให้แค่ไม่เกิน300ล้านหุ้น ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับแน่นอนว่าถ้าเราไปเทียบกับของไตรมาส 2 ปี 62 เนี่ยมันเทียบกันค่อนข้างยากนะครับด้วยความที่ในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับเข้ามากระทบ ทำให้กำไรสุทธิในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยมันลดลงค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ดังนั้นนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดในส่วนของงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 เทียบกับของไตรมาส 1 ปี 63 นะครับแล้วก็ในส่วนของงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 เทียบกับของงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 62 นะครับหรือว่า Q on Q แล้วก็ Year on Year เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพของหุ้น PTT เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับว่างบการเงินของหุ้น PTT ในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเทียบกับของไตรมาส 2 ปี 62 แล้วก็เทียบกับของไตรมาส 1 ปี 63 นะครับไปชมกันเลยครับโดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมนะครับเราก็จะพบว่ารายได้รวมในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยมันน้อยกว่าของไตรมาส 1 ปี 63 ถึง 31.43% นะครับแล้วก็น้อยกว่าของไตรมาส 2 ปี 62 ถึง 40.15% โดยรายได้รวมในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับก็อยู่ที่ 341,325 ล้านกว่าบาท รายได้รวมในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับอยู่ที่ 497,788 ล้านกว่าบาท รายได้รวมของไตรมาส 2 ปี 62 นะครับอยู่ที่ 570,322 ล้านกว่าบาทต่อมานะครับเรามาดูที่กำไรสุทธินะครับในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยกำไรสุทธิก็ฟื้นตัวขึ้นมาจากของไตรมาส 1 ปี 63 นะครับซึ่งในไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยหุ้น PTT นะครับก็ต้องเผชิญกับการขาดทุนซึ่งก็ขาดทุนอยู่ที่ 1,554 ล้านกว่าบาท ในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับก็ฟื้นตัวขึ้นมาโดยมีกำไรอยู่ที่ 12,053 ล้านกว่าบาท แต่พอเราไปดูในส่วนของไตรมาส 2 ปี 62 นะครับกำไรสุทธิของไตรมาส 2 ปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 25,938 ล้านกว่าบาท ก็คือกำไรสุทธิในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับก็ลดลงมาจากของไตรมาส 2 ปี 62 ถึง 53.53% นะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยเขาสามารถกลับมามีกำไรได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่เท่ากับของไตรมาส 2 ปี 62 ก็ตาม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับของไตรมาส 2 ปี 63 ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 42 สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 89 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับ ก็ขาดทุนอยู่ที่ 6 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของผลประกอบการในครึ่งปีแรกนะครับ หรือว่าผลประกอบการใน 6 เดือนแรกของหุ้น PTT กันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมนะครับ รายได้รวมของครึ่งปีแรกของปี 63 นะครับ ก็อยู่ที่ 824,892 ล้านกว่าบาท รายได้รวมของครึ่งปีแรกในปี 62 นะครับ ก็อยู่ที่ 1.12 ล้านล้านบาทนะครับ ด้วยความที่ในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ หุ้น PTT เองต้องเผชิญกับการขาดทุน ประกอบกับในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ กำไรสุทธิมันลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มันก็เลยทำให้กำไรสุทธิในครึ่งปีแรก หรือว่ากำไรสุทธิใน 6 เดือนแรกของปี 63 นะครับ มันลดลงมาจากของครึ่งปีแรกของปี 62 ถึง 81% ซึ่งก็ถือว่ากำไรสุทธิในครึ่งปีแรกของปี 63 นะครับ ก็หายไปเยอะมากๆเลยนะ ตั้ง 81% นะครับ กำไรสุทธิครึ่งปีแรกของปี 63 นะครับ ก็อยู่ที่ 10,498 ล้านกว่าบาท กำไรสุทธิในครึ่งปีแรกของปี 62 นะครับ ก็อยู่ที่ 55,250 ล้านกว่าบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นในครึ่งปีแรกของปี 63 นะครับ อยู่ที่ 36 สตางค์ต่อหุ้น ของปี 62 นะครับ อยู่ที่ 1 บาท 91 สตางค์ต่อหุ้น ปัจจุบันนะครับ หุ้น PTT มีค่า PE อยู่ที่ 17.60 เท่า ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตงบการเงินอันนี้เข้าไปนะครับ คาดว่าค่า PE ก็น่าจะอยู่ที่ระดับ 26.56 เท่านะครับ โดยประมาณ ในส่วนของค่า PBV นะครับ อยู่ที่ระดับ 1.26 เท่า ก็ถือว่าค่า PBV ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าค่า PE ก็อาจจะสูงไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตงบการเงินอันนี้เข้าไปนะครับ ถ้าราคายังอยู่ระดับนี้ แน่นอนว่าค่า PE นะครับ มันก็จะต้องเพิ่มขึ้นมาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าราคามันลดลงมานะครับ มันก็อาจจะทำให้ค่า PE นะครับ มันอยู่ระดับคงที่หรือว่าลดลงไป ก็ต้องมารอดูกันนะครับ ว่าคนส่วนใหญ่จะยอมเทรดหุ้น PTT เนี่ยอยู่ที่ระดับค่า PE เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับ สินทรัพย์รวมของหุ้น PTT เนี่ยอยู่ที่ระดับ 2.4 ล้านล้านบาทนะครับ มีหนี้สินรวมอยู่ที่ 1.1 ล้านล้านนะ ก็ถือว่าหนี้สินอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่ามีค่า DE อยู่ที่ 1.4 เท่าโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าหนี้สินไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้แบกหนี้จนเกินตัวนะ ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ที่ 866,768 ล้านกว่าบาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ สำหรับผมเองก็ซื้อไปแล้ว แต่ว่าก็จะเป็นการ DCA นะครับ ก็ทำให้ดูอยู่ทุกๆเดือนนะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น PTT นะครับ หลังจากที่ตัวราคานะครับ มีการทำ sideway มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือน 5 มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 2 เดือนนิดๆนะครับ volume ก็เริ่มลดลงนะครับ ราคาก็เริ่มแคบลงจนเกิดเป็นสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเลือกทาง ณ ปัจจุบันนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองผมมองว่าตอนนี้หุ้น PTT นะครับสามารถเลือกทางได้แล้ว ซึ่งทางที่เขาเลือกก็คืออาจจะเป็นการลงมาต่อนะครับ ประกอบกับเส้น RSI ณ ปัจจุบันนะครับ มันมีแนวโน้มที่เป็นขาลง แล้วก็ในส่วนของแท่งราคาแท่งล่าสุดนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันทะลุกรอบสามเหลี่ยมลงมานิดนึงแล้ว ดังนั้นนะครับ ผมก็เลย confirm ได้ว่าตอนนี้ราคานะครับ ทิศทางราคาน่าจะเลือกทางได้แล้วนะครับ ก็คือลงมาต่อ แนวรับที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมมองเอาไว้ก็คือตรง 35 บาทนะครับ เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจหุ้น PTT นะครับ ที่ผ่านมานะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เราก็ต้องมาดูที่เส้น MA 75 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้น MA 75 วันสามารถรับไว้ได้นะครับ หุ้นก็อาจจะไม่ลงไปต่อนะ ก็ต้องมารอดูตรงนี้กันก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีผมก็มองว่าตรงเส้น MA 75 วันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเปราะบางอยู่เหมือนกันนะ คิดว่าน่าจะลงไปได้ง่ายนะครับ ก็ต้องมารอดูกันอีกทีเลยนะ แต่ว่าแนวโน้มของราคามันก็มีโอกาสที่จะลงไปต่อนะครับ โอเค ก็ลองไปดูแล้วกันสำหรับใครที่จะเข้าไปเทรดหรือว่าเก็งกำไรนะครับ ผมคิดว่านะ ช่วงนี้อาจจะต้องรอดูไปก่อนนะครับสำหรับหุ้น PTT นะ ยังไม่น่าสนใจที่จะเข้าไปซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับ ส่วนใครที่จะถือยาวนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะให้รอดูไปก่อนเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องดูตรงเส้น RSI นะ เมื่อ RSI ลงไปอยู่ในโซน Oversold นะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าไปช้อนซื้อเพื่อลงทุนระยะยาวก็ได้นะครับแต่ถ้าเอาจริงๆนะครับ ใครที่ถือลงทุนยาวนะ จังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจเข้าไปสะสมนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องรอให้ราคามันย่อลงไปมากกว่านี้หน่อยเนาะ เราจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ ส่วนใครที่ DCA แบบผมก็ไม่ต้องสนใจเรื่องราคาครับ สนใจว่าถ้าเกิดว่าราคามันถูกเราได้จำนวนหุ้นเยอะ แต่ถ้าราคาหุ้นมันแพงเราก็จะได้จำนวนหุ้นน้อย แค่นั้นก็พอนะครับ ให้เราสนใจแค่ตัวธุรกิจของตัวหุ้นนะตอนนี้หุ้นอาจจะเจอกับประสบกับปัญหานะครับ มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เข้าไปช้อนซื้อหุ้นในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ ใครที่สนใจในหุ้น PTT นะ ส่วนใครที่เข้ามาเทรดเก็งกำไรก็อาจจะต้องรอดูจังหวะไปก่อนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น PTT นะ ก็ร่ายยาวมากๆเลยนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูเพิ่มเติมนะครับ จากแหล่งอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเงินก็คือเงินของเพื่อนๆนะครับกำไรก็คือของเพื่อนๆขาดทุนก็คือของเพื่อนๆเช่นกันนะครับ เราก็ต้องหาข้อมูลต่างๆ มาประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ